สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่หน้าแหกทุกสำนักโรมาโน่ยืนยันครับลิเวอร์พูลไม่สนใจทาเคฟุสะคูโบะ โรมาโน่ตีแสกหน้าฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับตีแสกหน้าหลายสื่อโดยยืนยันลิเวอร์พูลไม่ได้สนใจเซ็นสัญญากับทาเคฟุสะคูโบะกองกลางดีกรีทีมชาติญี่ปุ่น ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับนักข่าวคนดังยืนยันว่าข่าวเรื่องที่ลิเวอร์พูลสนใจคว้าตัวทาเคฟุสะคูโบะกองกลางชาวญี่ปุ่นของเรอัลโซซิดัดในช่วงซัมเมอร์นี้นั้นไม่ได้มีความใกล้เคียงที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ สปอร์ตนิปปอนหรือสโปนิจิสื่อกีฬาชื่อดังของญี่ปุ่น ระบุว่าลิเวอร์พูลสนใจสตาร์เลือดบูชิโดะในวัย 23 ปีและการย้ายทีมครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนสำคัญสำหรับทัพหงส์แดงหลังโมฮาเหม็ดซาลาห์เหลือสัญญาเงินทินแอนฟิลด์แค่ปีเดียวเท่านั้นและเรื่องการขยายสัญญาช่วงใหม่ยังไม่มีความชัดเจน อย่างไรก็ตามครับโรมาโน่ยืนยันว่าไม่ได้มีอะไรที่เป็นรูปธรรมจากเดอะเรด ที่แสดงเห็นว่าพวกเขาสนใจอยากจะเซ็นสัญญากับคูโบะในตอนนี้เลยเพียงแต่นักเตะมีความต้องการที่จะย้ายออกจากเรอัลโซซิดัดเท่านั้น ที่สำคัญนะครับลิเวอร์พูลยังมีบังโมทำหน้าที่ประจำการในตำแหน่งแนวรุกทางฝั่งขวาอยู่แล้วซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวกับคูโบะดังนั้นอาร์เนอร์สล็อตกุนซือชาวฮอลแลนด์ต้องการที่จะพัฒนาศักยภาพในตำแหน่งอื่นภายในทีมมากกว่ารวมถึงการเซ็นสัญญานักเตะเซนเตอร์แบ็กและมิดฟิลด์ตัวรับทีนี้เรื่องการเสริมทัพของลิเวอร์พูลถือว่ามีความคืบหน้าช้าอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในช่วงตลาดพ่อค้าแข้งซัมเมอร์นี้และนั่นทำให้ไมเคิล เอเวิร์ด CEO คนใหม่กำลังเผชิญหน้ากับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในเรื่องนี้นะฮะ บทสรุปนะครับลิเวอร์พูลไม่ได้สนใจทาเคฟุสะคูโบะนะฮะหงแดงก็รอต่อไปนะครับแฟนๆดีลแรกเมื่อไหร่จะมานะครับรอจนเหงือกแห้งแล้วนะครับแต่พอมีข่าวทาเคฟุสะคูโบะมานะครับก็ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลชุ่มชื่นหัวใจอยู่แป๊บเดียวนะฮะโรมาโน่ก็มาหักหน้าทุกสื่อกันเลยทีเดียวนะฮะก็รอต่อไปนะครับสำหรับแฟนๆ ด่วนสื่อชั้นนำของโปรตุเกสยืนยันลิเวอร์พูลเตรียมที่จะปิดดีลคว้าตัวกอนซาโล อิกนาซิโอกองหลังในวัย 22 ปีให้ได้ภายในสัปดาห์นี้ ตามการรายงานระบุว่าหงแดงเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอในจำนวนเงิน 25 ล้านปอนด์เพื่อให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนพิจารณาการปล่อยตัวอิกนาซิโอมาร่วมทีมกับพวกเขาในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ดูว่าสปอร์ติ้งลิสบอนต้องการค่าตัวอิกนาซิโออย่างน้อยที่ไม่ต่ำกว่า 38 ล้านปอนด์ในตลาดการซื้อขายนักเตะหน้าร้อนนี้ โดยสื่อโปรตุเกสนะครับตีข่าวว่าหงแดงลิเวอร์พูลเตรียมปิดดีลคว้าตัวอิกนาซิโอกองหลังดาวรุ่งชาวโปรตุเกสให้ได้ภายในสัปดาห์นี้โดยสื่อที่ออกมาตีข่าวก็คือคอร์ดิเลตดามันยาสื่อชั้นนำของโปรตุเกสรายงานมาว่าลิเวอร์พูลทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังเร่งปิดดีลคว้าตัวกอนซาโล อิกนาซิโอกองหลังดาวรุ่งในวัย 22 ปีจากสปอร์ติ้งลิสบอนให้ได้ภายในสัปดาห์นี้ ตามการรายงานระบุนะครับว่าหงแดงเตรียมยื่นข้อเสนอครั้งแรกมูลค่า 25 ล้านปอนด์ให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนพิจารณาปล่อยตัวอิกนาซิโอมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามสปอร์ติ้งลิสบอนต้องการค่าตัวอิกนาซิโออย่างน้อยนะฮะที่ราคา 38 ล้านปอนด์ ทำให้การเจรจาอาจต้องใช้เวลาเพิ่มเติมอิกนาซิโอก็เป็นหนึ่งในกองหลังดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากที่สุดคนหนึ่งในยุโรปโดยเขาทำงานอย่างยอดเยี่ยมกับสปอร์ติ้งลิสบอนในฤดูกาลที่ผ่านมาและยังเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติโปรตุเกส สู่ศึกยูโร 2024 ด้วยลิเวอร์พูลกำลังมองหากำลังคนใหม่เข้ามาเสริมทัพหลังจากที่เจอมาติปหมดสัญญากับทีมไปและเวอร์จิล ฟานไดค์กำลังเข้าสู่ช่วงบั้นปลายอาชีพการค้าแข้งอิกนาซิโอก็ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับหงแดงเนื่องจากเขามีความสามารถในการเล่นทั้งตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กและแบ็กซ้ายหากการเจรจาประสบความสำเร็จอิกนาซิโอจะกลายเป็นนักเตะใหม่รายแรกของลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้เลยล่ะครับ ด่วนสื่อสเปนรายงานตรงกันลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอ 25 ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อตัวอังดราลูนินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สโมสรลิเวอร์พูลนะครับที่ตอนนี้ตกเป็นข่าวว่ากำลังเตรียมที่จะเสริมทัพผู้เล่นรายใหม่ในตำแหน่งผู้รักษาประตูเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้หลังจากที่อาเรียนซานมิเกลผู้รักษาประตูมือ3ของทีมนั้นได้ตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมเรอัลเบติสทีมในบ้านเกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วในขณะที่ทางด้านของเควินเคลเลอร์นั้นก็กำลังมองหาต้นสังกัดใหม่และเตรียมที่จะย้ายออกจากทีมในเร็วๆนี้เพราะไม่ต้องการที่จะตกเป็นตัวสำรองของอลิซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมซึ่งนั่นทำให้ลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องมองหาการเสริมทัพผู้รักษาประตูมือสองเข้าสู่ทีมแบบเร่งด่วน โดยตามรายงานล่าสุดจากสปอร์ตนะฮะสื่อในประเทศสเปนระบุว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้ทำการติดต่อกับทีมราชชุดขาวเรอัลมาดริดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับเรื่องการเซ็นสัญญากับอังราลูนินผู้รักษาประตูตัวสำรองของพวกเขาโดยผู้รักษาประตูรายนี้นะฮะได้รับอนุญาตให้สามารถย้ายออกจากเรอัลมาดริดได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลยหลังจากที่ตัวเขานั้นทำงานอย่างโดดเด่นและเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เรอัลมาดริดคว้าแชมป์ยุโรปได้เมื่อฤดูกาลที่แล้ว ส่วนทางด้านมาก้าเองสื่อชื่อดังอีกฉบับของสเปนก็ได้มาอ้างว่าในตอนนี้ทางด้านของจอร์จเมนเดสซึ่งเป็นเอเย่นของอังลาลูนินนั้นได้มาแจ้งข้อมูลว่าเรอัลมาดริดนั้นได้ตั้งราคาขายผู้รักษาประตูชาวยูเครนรายนี้เอาไว้ที่ 25 ล้านปอนด์เท่านั้นและมีสโมสรหนึ่งได้ทำการยื่นข้อเสนอไปที่สโมสรเรอัลมาดริดเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่ามกลางข่าวลือที่ว่าสโมสรดังกล่าวนั้นน่าจะเป็นสโมสรลิเวอร์พูลแต่ตัวของเอเย่นรายนี้ก็ได้ออกมาบอกใบ้แค่ว่ากำลังมีหลายทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแสดงความสนใจในตัวของผู้รักษาประตูรายนี้เป็นอย่างมากเท่านั้น แน่นอนว่ามันจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยถ้าหากลิเวอร์พูลจะเร่งทำการยื่นข้อเสนอในดีลการย้ายทีมของผู้รักษาประตูรายนี้ในทันทีเพราะพวกเขาไม่เหลือผู้รักษาประตูตัวสำรองอยู่ภายในทีมอีกต่อไปแล้วนั่นเองและตัวของอังราดูเนนนั่นก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้รักษาประตูระดับโลกจากการถูกส่งลงทำหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูตัวจริงของทีมเรอัลมาดริดเป็นส่วนใหญ่เมื่อฤดูกาลที่แล้วโดยณตอนนี้ทางด้านของติโบกูตัวก็ได้หายจากอาการบาดเจ็บไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้มีโอกาสสูงมากนะครับที่อังดารูเนนจะถูกจับให้กลับมานั่งเป็นตัวสำรองอีกครั้งซึ่งสถานการณ์ของอังดารูเนนนั่นถือได้ว่าคล้ายคลึงกับสถานการณ์ของเควินเคโลเฮอร์ที่ลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากโดยทางลูนั้นเชื่อมั่นว่าอังดารูเนนจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นระดับโลกได้ในเร็วๆนี้ได้อย่างแน่นอนซึ่งหลายฝ่ายก็มองว่าเมื่อเขาเป็นผู้รักษาประตูที่มีความสามารถขนาดนี้แล้วเขาจะยอมย้ายมาเป็นตัวสำรองของอลิซงเบเกอร์ไปทำไมเพราะตัวของเขานั้นสามารถไปเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งได้กับทุกทีมดังนั้นต้องมารอลุ้นกันแล้วล่ะครับว่าอังดราลูนินจะตอบรับข้อเสนอจากลิเวอร์พูลในครั้งนี้หรือไม่ หงแดงสุดเซ็งลิเวอร์พูลตัดสินใจไม่ไปต่อดีลเทิร์นสกูเมเนอร์นะฮะเพราะมองว่ามีราคาแพงจนเกินไป สโมสรลิเวอร์พูลนะครับที่ก่อนหน้านี้ตกเป็นข่าวว่ามีความต้องการที่อยากจะคว้าตัวเทิร์นสกูเมเนอร์สตาร์กองกลางจากสโมสรอัตแลนตาเข้าสู่ทีมเป็นอย่างมากแต่ว่าสถานการณ์ณตอนนี้อาจไม่เป็นเช่นนั้นอีกต่อไปแล้วเมื่อมีรายงานมาว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังเตรียมที่จะถอนตัวออกมาจากดีลการย้ายทีมผู้เล่นรายนี้ด้วยเหตุผลว่าไม่กล้าสู้ราคานักเตะรายนี้นั่นเอง ลิเวอร์พูลนะครับตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับเทิร์นสคูไมเนอร์มาอย่างยาวนานท่ามกลางข่าวลือที่ว่ามีโอกาสสูงมากที่นักเตะรายนี้จะกลายเป็นผู้เล่นคนใหม่ของลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าแต่สำหรับณตอนนี้ดูเหมือนว่าสถานการณ์ต่างๆในเดี๋ยวนี้มันได้กลับตาลปัตรไปหมดแล้วเมื่อมีรายงานข่าวล่าสุดจาก Caught Offside ระบุว่าตอนนี้สโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้ตัดสินใจแล้วว่าพวกเขาจะไม่ไปต่อในดีลการย้ายทีมของเทิร์นสคูไมเนอร์และมันก็ชัดเจนว่าพวกเขากำลังจะถอนตัวออกมาจากดีลนี้โดยลิเวอร์พูลนั้นนะครับมองว่าค่าตัวจำนวน 50.5 ล้านปอนด์ที่ทางอัตแลนตาตั้งราคาขายเอาไว้นั้นถือว่าแพงจนเกินไปและที่ผ่านมานั้นนะครับลิเวอร์พูลก็ใช้ความพยายามมาแล้วหลายครั้งในการเจรจาเพื่อต่อรองราคาค่าตัวนักเตะรายนี้ให้ถูกลงมาแต่ไม่ประสบผลสำเร็จจนเป็นที่มาของการถอนตัวออกมาจากดีลนี้ในที่สุดนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าการถอนตัวออกมาจากดีลการย้ายทีมของเทิร์นสคูไมเนอร์โดยเหตุผลที่ว่ามีราคาแพงจนเกินไปนั้นในตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ได้เตรียมแผนสำรองเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยผู้เล่นรายใหม่ที่ลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจอยู่ในตอนนี้ก็คือเควินเทนส์ทิมเบอร์เพลย์เมเกอร์ของเฟเยนูร์ดซึ่งมีรายงานมาว่าเป็นนักเตะที่อาร์เนอร์สล็อตนั้นชื่นชอบเป็นอย่างมาก และได้สั่งการให้สโมสรลิเวอร์พูลเร่งทำการติดต่อและเดินหน้าคว้าตัวอดีตลูกศิษย์เก่ารายนี้เข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ให้ได้โดยเร็วที่สุดนั่นก็ว่าผู้เล่นในตำแหน่งเพลย์เมเกอร์นั้นถือเป็นตำแหน่งที่มีส่วนสำคัญกับสไตล์การเล่นของอาร์เนอร์สล็อตเป็นอย่างมากนั่นเอง และว่าการถอนตัวออกมาจากดีลการย้ายทีมของเทิร์นสคูไมเนอร์ด้วยเหตุผลว่าแพงจนเกินไปนั้นทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากต่างออกมาแสดงความคิดเห็นถึงการทำหน้าที่ของไมเคิลเอเวิร์ตว่าพร้อมที่จะทุ่มเงินทำทีมแข่งกับทีมอื่นๆหรือไม่เพราะนักเตะดีๆที่มีราคาแพงนั้นลิเวอร์พูลยังไม่กล้าสู้ราคาแต่ทางด้านของสื่อรายนี้ก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลนั้นมีเงินมากเพียงพอในการใช้จ่ายซื้อตัวผู้เล่นรายใหม่เข้าสู่ทีมอย่างแน่นอนเพียงแต่ว่าจะต้องเป็นราคาที่เหมาะสมเท่านั้นซึ่งแน่นอนว่าเทิร์นสคูไมเนอร์นั้นได้ถูกทางลิเวอร์พูลประเมินแล้วว่ามีราคาที่แพงจนเกินไปมันก็แค่นั้นเองมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยว่าลิเวอร์พูลจะไม่มีเงินในการใช้จ่ายซื้อนักเตะราคาแพงเข้าสู่ทีมนะฮะ ลิเวอร์พูลแกร่งอาร์เนอร์สล็อตเสริม5ตำแหน่งก่อนเปิดซีซั่น เติมแกร่งลุยซีซั่นใหม่ตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ของลิเวอร์พูลดูเงียบเหลือเกินเพราะนับตั้งแต่ที่อาร์เนอร์สล็อตเข้ามารับงานกุมเหงียนยังไม่มีการเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่เลยกุนซือชาวฮอลแลนด์นะครับได้รับการแต่งตั้งให้เข้ามาแทนที่เจอร์เก้นคล็อปที่ตัดสินใจวางมือจากการคุมทีมหงส์แดงหลังจบฤดูกาลที่ผ่านมานอกจากนี้ทีมยังต้องแยกทางกับเจลมาติฟอาเรียนและติเอโกอาคันทาร่าซึ่งหมดสัญญากับสโมสรไปแล้วรวมทั้งนักเตะอีก 2-3 คนนั่นทำให้ขุมกำลังของทีมมีพื้นที่ว่างต้องเสริมทัพเดอะเรดนะครับมีคิวเดินทางไปอุ่นเครื่องปรีซีซั่นที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งพวกเขามีคิวต้องพบกับเรอัลเบติสอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนที่จะกลับมาลงเล่นแมตช์อุ่นเครื่องเกมสุดท้ายพบกับเซบีย่าที่แอนฟิลด์สำหรับในช่วงเวลานี้สล็อตคาดหวังว่าจะสามารถดึงดูดผู้เล่นใหม่เข้ามาร่วมทัพได้ก่อนที่จะนำลูกทีมเดินทางกลับเมืองผู้ดี ซึ่งเป็นเป้าหมายที่นายใหญ่หัวใสต้องการทำให้ได้เพื่อนำลิเวอร์พูลมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดในฤดูกาล 2024-2025 ผู้รักษาประตูขุมกำลังปัจจุบันอาลิซงเบเกอร์ เควินเคเลเฮอร์ มาเชโล ปีตาลูกา ลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในสโมสรในลีกที่มีโกลชั้นยอดอยู่ภายในทีมนั่นก็คืออาลิซงเบเกอร์ขณะเดียวกันก็ยังมีตัวสำรองที่เก่งไม่แพ้กันได้แก่เควินเคโลเฮอร์ แต่คาดกันว่านักเตะต้องการย้ายทีมเพราะหวังจะได้ลงเล่นเป็นมือหนึ่งอย่างต่อเนื่องขณะที่โกชาวไอริชตัดสินใจอำลาถิ่นแอนฟิลด์แน่นอนว่าลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องหาอย่างอะไหล่ชั้นดีมาเสริมทัพเพื่อรับรองกรณีที่อาลิซงเบเกอร์ดวงแตกรับบาดเจ็บหนักหรือติดโทษแบนสถานการณ์ณปัจจุบันยังไม่มีสัญญาณบ่งชี้ว่าลิเวอร์พูลจะเซ็นสัญญาในทวันคนใหม่เลยแม้พวกเขาจะมีข่าวพัวพันแสดงความสนใจในตัวของจัสตินบิโลผู้รักษาประตูเฟเยนูร์ดและอังเดรลูนินผู้รักษาประตูของเรอัลมาดริด ตำแหน่งกองหลัง ขุมกำลังชุดปัจจุบัน โจโกเมส เวอร์จิล ฟานไดค์ อิบไรมาโกนาเต้ คอตัสซามิกัส แอนดรูโรเบอร์สัน เทนอเล็กซานเดอร์โน จาเลลคอนซา คอนเนอร์บลาสลีย์ เชฟฟันเดนเบิร์ก ลิสวิลเลียม นัทฟิลิป ในตำแหน่งนี้นะครับมีความสำคัญอย่างมากที่จะต้องเสริมทัพโดยผู้เล่นเซนเตอร์แบ็กคนใหม่ เนื่องจากเจอมาติปอำลาทีมไปแล้ว ขณะที่คอนซ่าแม้จะทำผลงานได้ดีเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา แต่ยังมีบางครั้งที่เล่นผิดพลาดจนทีมเสียหาย สล็อตยังคงต้องการที่จะเซ็นเซนเตอร์แบ็กที่มีประสบการณ์มาร่วมทีมอย่างน้อยหนึ่งราย เพราะนั่นจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆสำหรับการเล่นเคียงข้างกับฟันได และยังเป็นแรงกระตุ้นให้กองหลังคนอื่นยกระดับฝีเท้าเพื่อแย่งตำแหน่งของพวกเขา อีกตำแหน่งที่อาจจะมีการเสริมนั่นก็คือแบ็กซ้าย โดยคุณภาพของสมิกัสเพียงพอที่จะเป็นกำลังเสริมกับโรเบอร์สันได้ไหม หลังแข้งชาวกรีกต้องพบกับความยากลำบากในการสร้างความประทับใจในตอนที่โรโบบาดเจ็บ ด้วยการที่บราซิลแสดงเห็นอย่างชัดเจนถึงสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องการในฐานะกำลังเสริมในตำแหน่งแบ็กขวา ฉะนั้นหงแดงต้องการแบ็กซ้ายคนใหม่มากกว่า เพื่อที่จะช่วยกระตุ้นให้โรเบอร์สันกลับมาเล่นด้วยฟอร์มระดับสูงอย่างต่อเนื่อง ต่อไปเป็นตำแหน่งกองกลาง ขุมกำลังชุดปัจจุบันวอตรุเอนโด โดมินิกโซวอสไล อเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ เคอร์ติสโจน ฮาวิเลียน ไรอันสกาเฟนแบร์ก และสเตฟานบาไซติลิเวอร์พูลคาดหวังที่จะให้สี่กองกลางที่เซ็นสัญญาเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ว่าจะพบฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมสำหรับฤดูกาลนี้ โดยเฉพาะโดมินิกโซบอสไลกับกราฟินแบร์กที่ต้องเจอกับความยากลำบากในการรีดฟอร์มเก่งออกมาในบางครั้งสำหรับซีซั่นเปิดตัวของพวกเขา สถานการณ์ในตอนนี้สล็อตต้องการหามิดฟิลด์ฝีเท้าเยี่ยมมาร่วมทัพ เนื่องจากติอาโก อัลคันตาลาซึ่งเจอกับปัญหาอาการบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องโบกมือลาทีมไปแล้ว ดังนั้นผู้เล่นคนใหม่ที่จะเข้ามาแทนที่เขาควรที่จะมีศักยภาพชั้นยอด และสามารถใช้งานได้ทันที แต่แน่นอนว่าการดึงกองกลางคนใหม่มาร่วมทีมนอกจากจะช่วยให้กลุ่มกำลังเชิงลึกของทีมมีความแข็งแกร่งมากขึ้นแล้ว แล้วยังเป็นการช่วยกระตุ้นให้ผู้เล่นมิดฟิลด์คนอื่นต้องยกระดับฝีเท้าเพื่อที่จะได้เป็นตัวเลือกแรกที่จะได้ลงสนาม ต่อไปเป็นตำแหน่งกองหน้าขุมกำลังชุดปัจจุบันมีลุยดิอาร์ต ดาวินนูเยส โมเมดซาลา โคดิกาโป ดิโกโชตา ฟาบิโอ คาวาโย และเบนดก สล็อตมีขุมกำลังด้านหน้าที่แข็งแกร่งมากๆ โดยมีนักเตะ 5 รายที่อยู่ในกลุ่มแนวรุกที่เก่งที่สุดในพรีเมียร์ลีก ดังนั้นนายใหญ่หัวใสมีทางเลือกที่หลากหลายในการสร้างสรรค์เกมรุกให้ดุดันตามแทคติกที่ต้องการ แน่นอนว่าดิอาร์ต นูนเยส ซาลา กาโป และโชตาคือตัวเลือกหลักในแผงแนวรุกของสโมสร แต่กระนั้นสล็อตอาจจะต้องซื้อผู้เล่นเกมรุกเพิ่มอย่างน้อยอีกหนึ่งราย เนื่องจากกุนซือชาวฮอลแลนด์อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการเล่นนิดหน่อย ขณะที่คาวาโยที่ทำผลงานได้เด่นๆในช่วงที่ลงไปเล่นแบบยืมตัวกับฮัลซิตี้คาดการณ์ว่าน่าจะโดนส่งไปพัฒนาฝีเท้าแบบยืมตัวอีกครั้ง โดยสำหรับเบนดกยังไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งศักยภาพที่แท้จริงออกมาได้อย่างเต็มที่ แต่สล็อตน่าจะเก็บเอาไว้เพื่อเป็นกำลังเสริมนะฮะ ลิเวอร์พูลยังคงเชื่อมั่นในตัวสเตฟานบาเซติกแม้หลายสโมสรให้ความสนใจสเตฟานบาเซติกกองกลางดาวรุ่งของลิเวอร์พูลกำลังได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้แต่ลิเวอร์พูลยังคงมีแผนการที่จะเก็บเขาไว้ใช้งาน บาเซติกได้กลับมาร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของหงส์แดงลิเวอร์พูลในช่วงปรีซีซั่นภายใต้การคุมทีมของผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างอันเนอร์สล็อตและได้ลงเล่นในเกมกระชับมิตรนัดแรกของซัมเมอร์นี้แล้วซึ่งถือเป็นการลงสนามที่นานที่สุดของเขากับทีมชุดใหญ่ของหงส์แดงนับตั้งแต่เดือนกันยายน ตลอดปีที่ผ่านมานะครับบาเซติกต้องเผชิญกับปัญหาการบาดเจ็บหลายครั้งที่เกี่ยวข้องกับการเติบโตของร่างกายหลังจากที่เขาแจ้งเกิดอย่างสวยงามแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะฟื้นตัวกลับมาได้แล้วและตามรายงานจากเดอะแอตแลนติกระบุว่าลิเวอร์พูลคาดหวังว่าเขาจะพร้อมลงสนามในทันทีความพร้อมนี้เป็นผลพวงมาจากโปรแกรมฟื้นฟูสภาพร่างกายอย่างละเอียดโดยดาวเตะในวัย 19 ปีพร้อมที่จะกลับมาลงสนามหลังจากใช้เวลาพักผ่อนในช่วงซัมเมอร์ในการฟิตร่างกายและเสริมความแข็งแกร่ง แม้ว่าจะมีการแข่งขันสูงในตำแหน่งกองกลางของทีมแต่ลิเวอร์พูลก็ยังไม่มีแผนที่จะปล่อยตัวสเตฟานบาเซติกออกไปแม้ว่าจะมีหลายสโมสรให้ความสนใจและตัวนักเตะเองก็ไม่ได้ต้องการย้ายทีม ลิเวอร์พูลคาดหวังว่าจะเดินทางไปทัวร์ปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกาพร้อมกับตัวเลือกกองกลางอย่างน้อย 8 คนรวมถึงตัวหลักอย่างโดมินิกโซบอสไลเคอร์ติสโจนฮาวิเลียตและวาตารุเอนโดอเล็กซิสแม็กเกสเตอร์และไลอันส์กาเฟนแบกจะตามมาสมทบในช่วงปลายฤดูร้อนขณะที่บ๊อบบี้คลาร์กก็ยังคงฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บที่แผ่นหลังแต่อาจจะได้รับการพิจารณาเมื่อกลับมาฟิตสมบูรณ์นอกจากนี้แล้วยังมีความต้องการจากแฟนๆที่อยากให้สโมสรเสริมทัพกองกลางเพิ่มเติมอีกหนึ่งคนโดยโอกาสในการเซ็นสัญญากับผู้เล่นในตำแหน่งหมายเลข 6 อาจขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่นของสล็อตที่มีต่อบาเซติก มีการถกเถียงกันมานานว่าดาวเตะทีมชาติสเปนรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีเหมาะสมกับตำแหน่งหมายเลข 6 หรือหมายเลข 8 มากกว่ากันแต่เชื่อได้ว่าเขาจะลงเล่นในตำแหน่งที่ลึกกว่า การมาถึงของนักเตะใหม่จะทำให้เส้นทางของบาสติกเข้าสู่ทีมชุดใหญ่ยากขึ้นไปอีกเขาจึงจำเป็นจะต้องแสดงศักยภาพที่ยอดเยี่ยมออกมาอีกครั้งเหมือนที่เคยทำได้หลังจากก้าวขึ้นมาจากทีมเยาวชนของหงส์แดงเมื่อปี 2022 นะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 23 กรกฎาคมนะฮะ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
My head is heavy, let me lay it down into your love.